เบิ่งดอกนี่ ดอกนี้ทุกคน ดอกใหญ่มาก บ่ได้มาหลายมื้อ ฝนมันตกเลยบ่ได้มา ว้าว เบิ่ง บ่ได้มาหลายมื้อ มันเฒ่า เริ่มเฒ่าแล้ว ฝนตกหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งแต่ขึ้นไป เบิ่ง ดอกตุ้มๆ ดอกตุ้มๆ งามๆ เบิ่ง ดอกเฒ่าหลายหลาย ดอกนี้สวยๆ ดอกสวยๆ ดอกนี้สวย สวยมาก ดอกนี้บ่ค่อยงามปานใด ทากกิน ดอกนี้บ่ค่อยงามปานใด ทากกิน เบิ่ง บ่ได้มาหลายมื้อ ฝนมันตก สวยอยู่ แต่ทากมันกิน ดอกนี้สวยมาก สวยตุ้มๆ ดอกนี้งามจ้ะทุกคน งามมาก เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน ดอกนี้ก็สวย สวย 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 เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน ดอกนี้ก็งาม สวยมาก อันนี้เห็ดขาเหลือง เห็ดขาเหลือง ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกนี้ดอกใหญ่ เอาได้อยู่ เห็ดผึ้งหวานจ้า ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยตุ้มๆ ดอกนี้สวยจ้ะทุกคน สวย ดอกนี้สวยมาก สวย ดอกนี้สวยๆ มีสองดอก สองดอกเรียงกัน นี่ ดอกใหญ่มีทากด้วย มีทาก ดอกใหญ่ มันเปียกน้ำ เออ เฒ่าแล้ว สวยมาก ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่ๆ ดอกนี้สวย สวยจริงๆ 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 ดอกนี้งาม งามมาก สวยมาก เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ก็สวย สวย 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 เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ก็งามจ้ะ งาม ดอกนี้สวยมาก สวยมาก สวยมาก ดอกนี้สวยมากจ้า สวยมาก ขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ สวย ดอกนี้สวยมากจ้ะทุกคน สวยมาก ดอกนี้สวยมากจ้า สวยมาก ดอกสวยๆ สวยๆ ใหญ่ๆ นี่ดอกหนึ่งจ้ะทุกคน อยู่ในหลุม ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวาน นี่ดอกหนึ่งมันอยู่ในหลุม อยู่ในหลุม ดอกนี้สวยๆ จ้ะทุกคน สวยๆ มันอยู่ข้างคลอง ดอกนี้สวยๆ มันอยู่ข้างคลอง ข้างคลอง สองดอกแฝด สวยๆ สองดอกงาม สองดอกงาม สวยมาก ดอกนี้งามมากจ้า ดอกนี้สวยมาก เห็ดผึ้งหวาน ดอกตุ่มๆ แกงแซ่บแบบนี้ ดอกตุ่มๆ จ้าทุกคน ดอกนี้สวย เห็นบ่ สวย สวยๆ งามๆ จ้า นี่ก็เป็นเห็ดที่เก็บมาวันนี้เนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งหวานที่เก็บมาวันนี้ ดอกตูมๆ ดอกตูมๆ งามๆ จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งไว้ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย